เฮ้ย เรียบร้อย และนี่คือ Player of the Week ตัวแรกสุดประจำสัปดาห์นี้
ขอ 3 ตัวดูกูพาเมอร์คิมมิก
ขอให้ได้เถิดเพียง ดูกูดูกูดูกู เสื้อฟ้ามาเสื้อฟ้ามา สเปน เป็น อาชัวมินนี่ครับผม เรียบร้อย
แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ครบเครื่องเรื่อง eFootball ต้องเพจ Mangpor นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย เพจแท้มีผู้ติดตามเกือบ 30,000 คนแล้วนะครับ
ซ้ำไปผม ดูกู ดูกู มาหน่อยดูกู Player of the Week ใบที่ 2 ครับ โอ้สัปดาห์นี้มีแต่ตัวแจ่มๆอ่ะขอให้ได้เถอะสาธุ ใครเนี่ย ไอโอ๊ต โอ้โห หน้าโอ๊ตมาเลย
มึงใครเนี่ยไอโอ๊ต
ไปตัวนี้ดูกู ดูกู ดูกู เอ้ย เขียวๆแบบนี้ใช่ป่ะ ขอให้ได้เถิดเพียง เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ ของจริงครับดูกูฮะ นี่คือ Player of the Week ตัวที่ 4 ครับ ขอเป็นคิมมิกเอ้ย สนามเขียว บูทแน่นอนเนี่ยแบบนี้ใช่ไหม พาเมอร์ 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 เสื้อน้ำเงิน เสื้อน้ำเงิน และนี่คือ Player of the Week ตัวสุดท้ายครับ
เรียบร้อย
คิมมิก คิมมิก สนามเขียวมันจะใช่คิมมิกไหมเนี่ย สวย คิมมิก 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 โอ้ เป็นเจ้าฟิลิกครับผม โอ้เป็นทางด้านของเจ้าฟิลิกฮะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ